หมาก โบว์ จับมือเฮ เพลงยื้อ 2 วันทะลุ 2 ล้านวิว ฉลอง 2 ล้านวิว ส่อเค้าว่าละครใต้เงาตะวันของผู้จัด นกจริยาและช่อง 3 จะเปรี้ยงปร้างมาแต่ไก่โหซะแล้ว เพราะปล่อยเพลงประกอบละครอย่าง ยื้อที่ได้พระนางหมากปริญและโบว์เมลดา รับหน้าที่ถ่ายทอดด้วยตัวเองไปเพียงแค่ 2 วัน ยอดวิวก็พุ่งกระฉูดทะลุ 2 ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้ว และมีทีท่าว่าจะพุ่งอย่างต่อเนื่อง โดยผู้จัดอย่างนกจริยาปลื้มสุดๆ แชร์โพสต์ข่าวดีผ่านไอจีพร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณทุกแรงสนับสนุน ส่งเพลงยื้อ cover version โดยหมาก โบ ใต้เงาตะวัน ฉลอง 2 ล้านวิว เรียบร้อยกองเชียร์อย่าแผ่ว จะมุ่งสู่ล้านที่ 3 ก่อนละครมาได้ไหม ไปปั่นกันที่ YouTube CS3 Thailand Music และ 3 Plus Hip YouTube ยื้อหมากโบใต้เงาตะวัน ใต้เงาตะวันหมากปริญ โบเมลดา ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus Chandelier Music เพลงเปรี้ยงพระนางเลิศแถมละครก็สร้างจากนิยายสุดปัง ที่นักอ่านหลงรักท่าทางว่าใต้เงาตะวันจะเป็นอีกเรื่องที่ทำช่อง 3 ปลื้มได้แน่นอน แฟนๆ รอติดตามได้